เขาหล่อ
Triple kill.
ไป ลากหัว
Quadra kill.
นี่มันก็ผ่านไปนานถึง4 ปีแล้วใช่ไหมครับที่ผมเนี่ยไม่ได้แตะต้อง Free Fire แบบจริงจังในมือถือเลยก็เจ็ดโหลท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับในวันนี้นะครับทุกคนผมได้ไปเจอคอมเมนต์ที่มันต่อว่าผมเข้ามาเยอะมากๆเลยว่าผมเนี่ยเล่น Free Fire แต่ในคอมไม่ยอมเล่นในมือถือเลยแต่ก็ไม่ได้พูดแบบนี้หรอกครับก็มีคำหยาบพึบเลยแหละเพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นใน Free Fire ในมือถือให้กับท่านผู้ชมได้รับชมด้วยนะครับก็ขอบอกก่อนเลยว่าใครที่ดูกันมาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยก็น่าจะเข้าใจนะครับว่าทำไมผมถึงต้องเล่น Free Fire ในคอมเพราะว่าการอัดคลิปเนี่ยมันได้ภาพและเสียงที่ดีกว่านั่นเองครับผมเนี่ยอยากให้คนดูดูคลิปที่สนุกแล้วก็มีความสุขมากที่สุดเท่านั้นเองครับทุกคนเอาเป็นว่านะครับหากใครเข้าใจกันเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์+1มาให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมเนี่ยจะไปอ่านแล้วก็ไปกดหัวใจให้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่อยากจะฝากกับท่านผู้ชมไว้ผมเนี่ยเพิ่งกลับมาเล่น Free Fire เนาะก็อยากให้ท่านผู้ชมช่วยกันกดติดตามกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับทุกคนการมองเห็นของผมเนี่ยมันจะได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป Free Fire ดีๆให้กับท่านผู้ชมได้รับชมอีกนะครับทุกคนถ้าชอบดู Free Fire หรือรักกันเนี่ยก็อย่าลืมสนับสนุนกันด้วยนะช่วยกันกดหน่อยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะไปเล่น Free Fire ในมือถือให้ดูแต่ผมจะเล่นไปสอนไปนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็อยากให้สอนเล่นด้วยแต่ก็อาจจะสอนได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่เพราะว่าต้องโฟกัสเล่นนะครับไม่ได้เล่นนานแล้วโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเข้าสู่คลิปแล้วผมจะเลิกเศร้าฮึบๆไปดูกันเลยครับทุกคนขอให้มีความสุขนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่ตัวเกมแล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นหน้าจอชัดไหมโอเคครับหลายคนก็คงจะถามผมว่าคือผมให้คนอื่นเล่นให้หรือเปล่าแล้วเอามาพากเอาเพราะฉะนั้นนี่ครับ ผมจะเอากล้องที่ให้เห็นเจ้ามือนี้ให้ทุกคนได้เห็นด้วยนะครับท่านผู้ชมครับมาด่านนี้ผมขอบอกก่อนเลยว่าไม่เคยเล่นด้วยนะครับแล้วผมก็ใส่หูฟังข้างเดียวด้วยนะครับอีกข้างหนึ่งไม่ได้ใส่นะครับเพราะถ้าใส่แล้วอ่ะมันไม่ได้ยินมันพูดแล้วมันอื้อนะ กลับมาเล่นในมือถือครั้งแรกพร้อมกับเล่นด่านใหม่ครั้งแรกด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าสำหรับคนอื่นมันคือด่านใหม่หรือเปล่าแต่สำหรับผมมันใหม่นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเลยอ่ะตั้งแต่ทำคลิปกลับมาเล่นเนี่ยไม่ได้แตะด่านนี้เลยนะครับท่านผู้ชมโหไม่ได้เล่นมากี่ปีแล้วเนี่ยในโทรศัพท์ ขอบอกกันเลยนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือผมนะเล่นในโทรศัพท์นะครับทุกคนแล้วก็เกิดมาจากโทรศัพท์เลยครับไม่ได้ว่าเล่นในคอมมาแต่แรกนะผมเล่นในโทรศัพท์มาก่อน โอเคเห็นจอดรถแถวนี้ หายเป็นผงไปซะไอ้น้องตัวเจ้ามีอะไรบ้าง เฮ้ย M4 ผมชอบนะ M4 เนี่ย มาเจ้าร่างฟ้าข้าได้กลับมาเล่นเจ้าสักทีช่วงนี้เนี่ยไม่เคยได้กลับมาแตะต้องยังไงต้องขอโทษด้วยนะยังไม่ลืมยังไม่ลืม แต่ที่ผมผันตัวไปเล่นในคอมเนี่ยเพราะว่าภาพในโทรศัพท์เวลาอัดคลิปมามันก็สวยแหละแต่มันไม่สวยเท่าคอม ผมอยากเน้นคุณภาพเรื่องภาพเรื่องเสียงอะไรอย่างนี้ให้มันดีมากยิ่งขึ้นเพื่ออรรถรสของคนดูนะครับทุกคนครับก็เลยอยากจะไปเล่นในคอมเพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ ผมจะเล่นในโทรศัพท์ให้ดู โดนดูถูกอีกแล้วนะฮะทำไมต้องมาบูลลี่กันด้วยนะครับ จริงๆเนี่ยคนดูแค่นี้เนี่ยการเดินการวิ่งอะไรของผมเนี่ยคือน่าจะก็รู้แล้วแหละก็ดูออกแล้วแหละว่าผมเล่นได้หรือเล่นไม่ได้นะครับทุกคนการวิ่งการเดินการอะไรอย่างเงี้ยคนที่เขาเล่นมานานคนที่เขาชำนาญแล้วเนี่ยเขาดูออกนะครับแอร์ดรอปตกแล้วฮะ แต่ยังไงก็ต้องขอเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าผมอาจจะเล่นได้ไม่ดีเท่าคอมนะเพราะว่าผมเล่นในคอมมาโดยตลอดเลยนะ 2-3 ปีนี้แต่ว่าไม่เคยได้แตะต้องโทรศัพท์เลยเพิ่งจะกลับมาเล่นมันก็ต้องมีรื้อฟื้นกันบ้างแต่ว่าก็คงไม่นาน ได้ของแล้วแต่ว่าถ้าคนดูนะครับชื่นชอบให้ผมมาเล่นในโทรศัพท์ให้ดูเนี่ยในคลิปหน้าเนี่ย
Surprise, motherfucker.
วิ่งสวน อันนี้เนี่ย หัวลั่นดิน้อง
Double kill.
ลากหัวในโทรศัพท์อ่ะพี่ก็ทำเป็นเหมือนกัน เมื่อกี้ผมตั้งใจนะวิ่งเลยเข้ามาเพื่อจะมาหลบตรงนี้เพราะว่าผมขี้เกียจกดโคโน่นะครับใช่แหละว่ากดแล้วมันจะดูเท่ดูโหดแต่ว่ารู้สึกว่าเปลืองครับน่าจะไม่ต้องใช้เก็บไว้ใช้นามจำเป็นดีกว่า ก็ได้ครับผมเพิ่งกลับมาเล่นในโทรศัพท์เนี่ยก็อาจจะเล่นได้ไม่เก่งเท่ากับคอมนะครับเดี๋ยวก็จะมีคนคอมเมนต์อีกว่า โอ้พอเล่นในโทรศัพท์เนี่ยก็ไม่เก่งเหมือนตอนเล่นในคอมเลยก็นะครับก็ใช่อยู่แหละก็ผมไม่ได้เล่นนานนี่นะ แต่จะลองให้ผมเล่นดูสัก 1-2 อาทิตย์ไหมล่ะขอบอกเลยว่าในคอมกับในโทรศัพท์ไม่ต่างกันเลยนะครับ สวัสดีจ้าคนหล่อ
Triple kill.
ไป จับสโคป2นิ้วก็นะครับถ้าหากใครชื่นชอบให้ผมเล่นในโทรศัพท์เนี่ยในคลิปนี้เนี่ยก็ขอจัดโซโล่ก่อนละกันวอร์มมือในคลิปแรกนะแต่ถ้าหากใครที่แบบชอบแบบจัดๆเลยอยากให้เล่นในโทรศัพท์ให้ดูบ่อยๆนะครับผมเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยก็จะเพิ่มระดับความยากขึ้นไปเรื่อยๆนะอยากให้เล่นดูโอไหมอยากให้เล่นโซโล่ 4-1 2-1 อะไรอย่างนี้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับจะเพิ่มระดับความยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกันด้วย เอาเป็นว่าช่วงนี้กำลังว่างกันอยู่เดี๋ยวผมจะเล่นไปแล้วก็สอนไปแล้วกันว่าผมนั้นเล่นยังไงนะครับอาจจะเล่นไม่เก่งหรอกแต่ว่าอาจจะให้คำแนะนำได้ ตัวผมเองเนี่ยค่อนข้างที่จะ ใช้นิ้วน้อยครับไม่ได้ใช้นิ้วเยอะนะบางคนเนี่ยจะเล่น3นิ้วบางคนเล่น4นิ้วบางคนเล่น6นิ้วแต่ผมมองว่าการลดจำนวนโอ้ยยิงคนก่อนแล้วกันนะ ลากหัว
Quadra kill.
โอเคยิงลากหัวคมกริบแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยการที่เรายิ่งเล่นนิ้วเยอะเนี่ยมันจะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงครับทุกคนเราเนี่ยจะยิ่งเสี่ยงมากขึ้นนะครับเวลาที่เราเนี่ยมีนิ้วที่เยอะนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเล่นนิ้วน้อยๆเนี่ยบางทีโอย จะได้คุยไหม ลั่น
Dominating.
แต่ว่าถ้าสมมติเราเล่นในนิ้วที่น้อยลงนะครับทุกคนเวลาเราเจอสถานการณ์ที่คับขันเนี่ยผมมองว่าเราจะคุมสติได้ดีกว่าช่วยลดสเต็ปในการกดมากขึ้นนะครับทุกคนประสาทเราก็จะได้ไปโฟกัสกับเกมได้มากขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้น ยิ่งปุ่มน้อยเท่าไหร่ยิ่งดีครับ ถ้าเล่นมือเดียวได้เล่นไปแล้วเนี่ย แตกไปใต้หนึ่ง
Unstoppable.
แตกไปใต้หนึ่ง
Unstoppable.
อันนี้ผมพยายามจะยิงหัวนะปกติเล่นในคอมเนี่ยไม่ค่อยยิงฮะยิงตัวเอาสนุก อันนี้ยิงหัวเดี๋ยวหาว่าไม่งัดหัว อุ๊ย เปิดเลยแล้วกันพอดีว่าเสียน ล่
Rampage.
วงไปดี ดันเข้าด้านหน้าฮะ รู้สึกว่าข้อดีข้อเสียของการเล่นในคอมแต่ผมรู้สึกว่าทั้งสองอย่างเนี่ยมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันมากเลยนะครับเล่นในโทรศัพท์เนี่ยเราจะเล่นได้ลื่นไหลมากกว่านะครับแต่ถ้าเล่นในคอมแล้วเนี่ยก็อาจจะติดขัดตรงที่ว่าเมาส์หลอนบ้างโปรแกรมบั๊กบ้าง ไปหมด ไปแล้วจู้ เอาเป็นว่าถ้าได้ที่หนึ่งก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ <laughs> ไปแล้วจ้า เฮ้ย มีคนอยู่ในเมืองไง
Killing spree.
ตาย โอ้จะ10ตัวแล้วเราจะฆ่าถึง10ตัวแล้ว เอาละครับผู้ชม คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยบ้านะเพราะว่า
Killing spree.
เม็ดแรกก็โดนหัวตายเฉย คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยบ้านะครับแต่ไปดูเวจริงจังหน่อยเพราะว่าผมต้องใช้สมาธิค่อนข้างเยอะครับทุกคน <laughs> ไม่ได้เล่นนานเนาะเราไม่ได้คล่องแคล่วเหมือนในคอมที่เราจะเล่นแล้วก็พูดให้มันสนุกสนุกเลยครับเดี๋ยวหันให้ดูข้างให้กล้องนี้ดูด้วยว่าเล่นอยู่จริงๆนะเห็นไหม อุ้ย เจ้าอยู่ทางใดทำไมเจ้าถึงมายิงข้าฮะข้าเคยไปทำอะไรให้เจ้าหรือเปล่าก็ไม่เคยเจ้าจะฆ่าข้าเพราะว่าข้าจะฆ่าเจ้าใช่ไหม โอ้ย โกรธอะไรกันมาเนี่ยมายิงกันทำไม เหลือ3คนแล้วฮะอีกคนหนึ่งไปไหนอะ อยู่บ้านหลังนั้นเลยนะฮะอีกตัวหนึ่งน่าจะรอหรือเปล่าผมเอาเสริม ice wall ให้แข็งแกร่งขึ้นมาด้วยนะครับ <laughs> จะได้เจาะ ice wall ผมยากๆหน่อย เอาล่ะดูซิคราวนี้พวกแกจะเอายังไงดูซิว่าจะสวยมวยกันหรือเปล่านั่นนะ เฮ้ยทุกคน9ตัวฮะทุกคนถ้าผมฆ่าถึง10ตัวยังไงผมขอคนละ1ไลค์นะฮะ ขอดีดหน่อยแล้วกันครับขอดีดหน่อยช่วงนี้แบบอยากดีดไง โอ้โหข้างหน้ามีตัวเผลอไม่ได้เลยจริง เผลอไม่ได้เลยจริง โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูเดือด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  ดูเดือดเอาว่ะขอเล่นแบบยิงไกลบ้างแล้วกันไม่อยากเข้าไปชาร์จ อย่าน้องอย่ามาโผล่มายิงผมทำไมทำอะไรให้ไม่ได้ทำเลยทางนี้ขอนี่ก่อนเลยขี่มอเตอร์ไซค์เล่น อันนั้นนั่น ไม่ได้เห็นรถโชว์รถได้ปะรถทะลุไอวอล รถทะลุไอวอล อันแน่ อันแน่ เอาละจุ้ยเอาละครับถวยมวย ทางนี้ละกันเล่นทางนี้ละกันที่ไหนวะ อย่านะแจ๊อย่านะแจ๊ เบาจ้าเบาเบาจ้า โอ้โหนั่นวิ่งเข้าไปชาร์จแล้วครับผมจังหวะนี้สวยผมสิครับ สวยสวย สวย สวยสวย สวยล้มล้ม ไม่ต้องชุบตัวเองอ่ะไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ <laughs> timing พี่ดีกว่าน้อง โอเคทุกคนครับเอาเป็นว่านะครับผมก็มาพิสูจน์ให้ทุกคนรู้แล้วว่าผมเนี่ยยังเล่นในโทรศัพท์ได้อยู่นะไม่ได้เก่งแค่ในคอมนะเอาเป็นว่าหลังจากนี้เนี่ยผมมีเป้าหมายแล้วคือผมเนี่ยจะเล่นให้เก่งทั้งในคอมและก็ในมือถือเลยไม่ว่าจะจับคอมผมก็เทพไม่ว่าจะจับมือถือผมก็โหดนะครับทุกคนเอาเป็นว่านะครับใครอยากดูคลิปเล่นในโทรศัพท์อีกก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับทุกคนครับอยากดูอะไรอยากดูแบบ2-1อยากดูแบบสอนตั้งค่าสอนยิงหัวหรือสอนงัดหัวอะไรเงี้ยก็สามารถ request เข้ามาได้นะเดี๋ยวผมจะทำตามที่ FC ขอมานะครับก็สำหรับวันนี้นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยดูคลิปนี้จบแล้วยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับแต่ถ้าหากใครยังคิดถึงกันอยู่อยากดูกันต่อก็ไปดูคลิปของผมได้ตรงนี้เลยครับเดี๋ยวมันจะขึ้นมา2คลิปนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายดูคลิปเก่าได้เลยจ้า